ครอบครัวเปิดใจทั้งน้ำตา อ๋อมเข้มแข็งดูแลครอบครัวจนนาทีสุดท้าย ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อพระเอกชื่อดังอ๋อม อรรคพันธ์จากไปอย่างสงบด้วยวัย สามสิบเก้า ปี หลังรักษาตัวป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจกว่า สอง ปี ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวคนบันเทิงและแฟนคลับ และล่าสุดครอบครัวของอ๋อม อรรคพันธ์ อย่างคุณพ่อสุพงษ์และคุณแม่อมรถนอม และดาเรียภรรยาเปิดใจทั้งน้ำตาว่า ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา เวลาอ๋อมป่วย เขาจะเข้มแข็งและอดทนมาก ดูแลทุกคนในครอบครัว จนวินาทีสุดท้าย พยายามแข็งแรงทั้งกายและใจ ให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณทุกคนที่มาส่งพี่อ๋อมในวันนี้ อยากให้ทุกคนจำภาพดีๆของเขาไว้ แม่ดีใจและภูมิใจในตัวของอ๋อมมาก เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว วินาทีสุดท้าย เขาคุยกันปกติ ไม่ได้สั่งเสียอะไร อ๋อมไม่มีห่วงอะไรแล้ว คุยกันและทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว อ๋อมยิ้มจนวินาทีสุดท้าย และบอกเสมอไม่อยากให้คนที่อยู่เศร้า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ